อยหมวกแดง มันไม่ใช่แต่เนาะ วันหนึ่งแม่ ให้หนูน้อยหมวกแดงนำตะกร้าผลไม้ไป เยี่ยมคุณยายที่นอน ป่วยอยู่ในกระท่อม ซอ ซออึงอซึงซึงเอกซึ่งอยู่ ริมข้าง เข้าไป ในป่าและ
ลึกเข้าไปปะ
ในป่าลอแอะ ในป่าและกำ กำชาอะ บชับ กำ
ชับ
กันกำชับให้หนูน้อยหมวกแดง กบ อะบอกลับบ้าน ก่อน คออำคำขอโทษ ขมิบค่ำหนูน้อยหมวกแดง จึงรีบ ออกเดินทาง ทันที หน้าที่สามนะ นี่หนูพี่เอาไปเองนะเละเทะ นะเหมือนหนูนะ ตอนรอ ตอน ทา ตอรออดอ ตใช่ไหมอ่านว่าอะไรอะ ตอ
ตลอด
ตลอดทางมี เอ้ยตลอดทาง ที่เดินไปนั้น สัตว์ต่างๆพากัน ร้อง ทักทาย หนูน้อยหมวกแดง ยอ อยากอย่าง สอ นออี สนิท สว สอ นมสอง
สนม
สนม
สนิทสนม พูดใหม่ลูก
นี่สนม นี่นะ เจ้ากะรอกแล้ว ก วากวอา